พอได้นุ่มกายเจ้า แข็งแรงแล้วเช้า เจ้าก็คงจากไป เจ้าบุญนอนลาพระช่วยแห่งฟ้าเจ้าจงมีแรง ปลูกมันตากแห้งข้าเสาะแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากลา ไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้าย เห็นกายอย่าไม้หงทอง ที่เขานั้น แล้วจึง ก่อนนั้น ทุกวันโลกเป็นสีเทา เปลี่ยวเหงา เฝ้าแต่รอคอยเสมอ ฉันให้พบเจอ ใครจะเสนอ มอบใจรักและต้องการ บัดนี้ ทุกนาทีเป็นแสงทอง ที่เคย หม่นหมองกับมีความหมาย ฉันเพิ่งได้รู้ รักทำให้ความทุกข์คลาย ยาอื่นไม่หาย ไม่เลือนเหมือนเธอเป็นยา บัดนี้ฉันมีชีวิตเพื่อเธอ ได้เจอ คือเธอที่ฉันฝันหา เธอที่เขานั้น ฉันคอยกับรอยน้ำตา เธอจึงมีค่า ตราตรึงดึงดังหัวใจ แปลกใจนักหนา เธอมา ปลุกชีวิตฉัน เธอมา มอบรักนิรันดร์ เธอมา อดีตพันมาลาย ขอปิด stream นะคะห้าสิบเก้าแล้ว ห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบนาทีก็ปิด stream นะคะ เพลินต้องไปทำงานข้างในต่อค่ะ เธอที่เขานั้นครวญมานานแล้วนะ เอฟ ซี คงรำคาญแล้วล่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเดี๋ยวขอล้างจานก่อนนะคะ บัดนี้ ทุกนาทีเป็นแสงทอง เพลิน หมุนมองกับมีความหมาย ฉันเพิ่งได้รู้ รักทำให้ความทุกข์คลาย ยาอื่นไม่หาย ไม่เลือนเหมือนเธอเป็นยา ขอบคุณคุณยานะคะ ขอบคุณคุณยานะคะ ขอบคุณจากใจนะคะ คุณยาค่ะ บัดนี้ ทุกนาทีเป็นแสงทอง ที่เพลิน หมุนมองกับมีความมาสดขอบคุณคุณยานะคะ ขอปิด stream นะคะ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรานะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันตอนเย็นนะคะ เย็นมากๆหน่อยนะคะ ว่ามีคน ไลฟ์เยอะก็ไม่ไม่อยากไลฟ์ชนกัน มากค่ะ แล้วก็ไม่เย็นมากนะคะ ไม่ถึงทุ่ม เพราะทุ่มหนึ่งมีคนไลฟ์หลายคน ชนกันเยอะก็ไม่ดี ฉันเพิ่งได้รู้ รักทำให้ความทุกข์คลาย ยาอื่นไม่หาย ความเรื่องนี้เธอเป็นยา บัดนี้ ทุกนาทีเป็นแสงทอง ที่ขอเดินทาง ขอเดินทางเข้า เข้าไปข้างในแล้วนะคะ แจ๋วจะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ไปทำงานต่อ ขอปิด stream นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณยา ขอบคุณคุณกิตกิติ